และตอนนี้พวกเราก็อยู่กับ Ragnarok Landverse นะครับ และคลิปนี้ผมเองก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่นะครับผม เหมืองแร่เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในในการสร้างรายได้ เมื่อเราขุดเหมืองแร่ผ่านระบบนี้สำเร็จผู้เล่นก็จะสามารถได้รับชิ้นส่วนอดัมนะ เพื่อไปสกัดเป็นโทเค็น ยู เอส ดี ซี ได้นะครับ มันเป็นรายได้เนาะ ยู เอส ดี ซี ซึ่งจะเป็นโทเค็น Utility ที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ซี บนแพลตฟอร์ม Maxion นะทำให้ผู้คนสามารถรับได้ได้เป็นเงินเลย เป็นเงินสดเลยแหละครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ผมจะมาบอกว่าในการรับชิ้นส่วนแต่ละอันเนี่ยคือทุกคนมันอยู่ที่อัตราความยากง่ายของเขาเรียกว่าของอะไรของแร่แล้วกันนะแร่ในแต่ละชิ้นก็จะมีเป็นแร่ basic แร่เป็นแร่เอ่อยังไงอะไงวะพูดยังไงต้องเป็นเป็นเป็นแร่แร่ <laughs> ผมพูดไม่ถูกก็เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะมีสามแร่แร่พื้นฐานอ่าแร่หายากแล้วก็แร่ legendary นะครับซึ่งว่าในคลิปเนี่ยผมจะไปหาแร่พื้นฐานก่อนนะครับซึ่งในการขูดแต่ละครั้งพวกเราก็ต้องเขาเรียกว่าไปซื้อจอบนะจอบหรือว่าพลั่วอะไรเนี่ยแหละครับผมที่อ่า My Shop นะครับก็ตามแผนที่เลยเดี๋ยวผมจะระบุพิกัดไว้ให้นะครับมันจะสามารถไปซื้อพลั่วเนี่ยตรงนี้ได้ที่เพยอนหรือว่า Google นะครับสองที่นี้เดี๋ยวผมจะทำพิกัดให้บนหน้าจอให้ได้เห็นนะครับหลังจากที่เราได้พลั่วแล้วนะผมเองก็จะมาเดินนะครับหาแร่กันแต่ว่าตอนนี้คือในคลิปให้สังเกตด้านขวานะครับผมก็จะไปขูดนะขูดแร่พื้นฐานกันตอนนี้ก็เดินอยู่นะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะขออนุญาตนะครับ ตัดไปที่ตอนขูดกันเลยดีกว่านะครับผมไปหายตัวเอาละทีนี้ผมก็จะมาในพื้นที่ที่สามารถขูดแร่ได้นะครับผมก็มาถืออาวุธเปลี่ยนเป็นพลั่วแทนนะครับและทีนี้ที่ผมจะมาขูดจะเป็นแร่พื้นฐานนะครับก็จะบอกว่าในการขูดแต่ละครั้งถ้าขูดติดเราจะเสีย stamina หนึ่งครั้งนะครับส่วนแร่พื้นฐานเนี่ยเราจะได้ชิ้นส่วนแร่นะก็คือสี่สี่ชิ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแร่หายากเนี่ยเราจะได้สิบชิ้นครับผมแล้วก็ยากกว่านี้ก็จะได้ยี่สิบสี่ชิ้นนะครับนั่นคือจะเป็นแร่อาดัมที่ว่าเป็นแร่ legendary นะครับนั่นอาจจะต้อง หายากหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมเก็บแค่แร่พื้นฐานก็พอนะครับเราก็ขอให้จัดสรรนะ stamina เราก็มี มีใช้แต่ละวันเนี่ยต้องใช้อย่างจำกัดนะครับว่าเราจะไปทำธุรกิจอะไรที่สามารถทำให้ รายได้หรือว่า ธุรกิจนะการการทำเหมืองแร่หรือว่าเปิดกล่องอะไรลุ้นของอะไรอย่างเนี้ยเราก็ว่ากันนะครับแต่ตรงนี้คือธุรกิจขุดแร่ก็เป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมลองไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็มาขุดแร่นะขั้นตอนง่ายๆเลยหนึ่งนะครับคือเราไป ซื้อของนะที่ My Shop นะครับเพื่อที่จะซื้อพลั่วนะครับซื้อพลั่วแล้วแล้วก็เรามาขุดแร่นะครับแล้วก็ส่วนการขุดแร่ผมก็บอกไปแล้วนะตอนต้นคลิปว่าขุดแร่มันดียังไงก็ทุกคนเราพิจารณาดูอีกทีนะครับเพราะว่าในการขุดแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้ stamina โอเคนะครับยังไงก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับบอกคร่าวๆเนาะในการทำเหมืองแร่นะครับในเกม Ragnarok Landverse นะครับผมโอเคยังไงคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็ให้กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับยังไงฝากกด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเอาล่ะวันนี้คลิปพอแค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะลากันไปก่อนละบ๊ายบาย